Blue-Green Sapphire ไซส์ขนาด หกคูณสี่ พลอยชุดนี้มีทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบแปด กะรัต เป็นพลอยชุดที่จัดสีไว้สำหรับพลอยที่มีสีน้ำเงินอมเขียวหรือคนรุ่นเก่าเรียกว่าโป่งสวยน้ำเงินตอง
สำหรับ หรือ
ภาษาตลาดเรียกว่าพลอยตลก แต่ผมว่ามันไม่ตลกนะครับ มันสวย ปัจจุบันมีคนชื่นชอบพลอยสีแบบนี้เยอะนะเพราะว่ามันดูมีเอกลักษณ์และมีสีสองเฉดที่ค่อนข้างมีความโดดเด่น
นะครับ
ซึ่งบางเม็ดก็จะเป็นฟ้าอมเขียวที่ดูสวยไปเลย พลอยไพลินน้ำเงินอมเขียวเป็นพลอยในตระกูลคอรันดัม เช่นเดียวกับทับทิมและไพลิน โดยสีน้ำเงินเขียวเกิดจากแร่ธาตุเหล็ก
โดย
เอฟ อี และไทเทเนียม ที ไอที่ผสมในโครงสร้างผนึก
ที่ผสม
ซึ่งทำให้เกิดโทนสีที่หลากหลาย ตั้งแต่สีน้ำเงินอมเขียวไปจนถึงสีเขียวอมฟ้าสีน้ำเงินอมเขียวอาจเกิดจากการผสมธาตุในธรรมชาติการเผาเพื่อปรับปรุงโทนสีให้สว่างขึ้น
สี หรือ
โดยเฉพาะไพลินจากออสเตรเลีย ที่มีสีน้ำเงินมืดคล้ายน้ำหมึกและอาจมีสีเขียวปน เชื่อว่าเสริมความมั่นคงทางอารมณ์ช่วยให้จิตใจสงบและเพิ่มความมั่นใจ
ช่วย
เป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อสัตย์และความสำเร็จ และถ้าหากเพื่อนๆมองว่าพลอยชุดนี้สวยอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ